สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ มาแรงครั้งที่ 44 นะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงพระนะครับ พอดีว่าไม่สบายนะครับ <coughs> วันนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นหน่อยนึงก็มาแบ่งปันพี่ๆ FC เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะเหงากันนะครับนะช่องทางการติดต่อเบอร์เดิมเลยนะครับพี่นะ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ <coughs> มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่นะ พระชุดนี้ก็ได้มาเมื่อวานนะครับพี่ ได้มาเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละองค์นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ <coughs> เสียงอาจจะติดขัดหน่อยนะพี่นะ ขออภัยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ <coughs> นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ พี่นะ นครศรีธรรมราชนะครับเขาเรียกว่าเหรียญไหว้ข้างนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ พี่นะ ดูง่ายนะครับเหรียญนี้ดูง่ายเลยนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ พี่ๆนี่ตัวตัดนะครับ ด้านหลังก็หูปิ้นนะครับ นี่ปิ้นธรรมชาติเลย <coughs> นี่ครับ นี่ก็เป็นคาถาบูชานะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะ อันนี้ดูง่ายเลยครับพี่นะครับ บ้านๆเลยครับพี่นะ พระบ้านๆ 100% เลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆนะครับพ่อท่านคล้ายเอา 900 บาทนะครับ 900 บาทนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดปี 05 นะครับ อันนี้นะครับเป็น <coughs> บล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนนะครับ กรรมการนะครับ ปี 05 นะครับบล็อกวงเดือนกรรมการนะครับนี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ <coughs> แจกกรรมการนะครับกระไหลทองเนี่ยเขาทำแจกกรรมการนะครับ เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ เห็นวงเดือนไหมครับพี่นี่ สวยนะครับ พระเดิมๆเลยนะครับ พี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ องค์นี้ 1,000 บาทนะครับ ปู่ทวดแจกกรรมการปี 05 นะครับ วัดช้างให้นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 08 หลังหนังสือพิมพ์ใหญ่หน้าลิงนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หน้าลิงนะครับ นี่ครับ ปี 08 นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ปี 08 พิมพ์ใหญ่หน้าลิงนะครับ อันนี้แจกกรรมการนะครับ อันนี้เป็นของกรรมการนะครับพี่นะ หน้าลิงพิมพ์ใหญ่หายากมากนะครับพี่นะครับ หน้าลิงพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เอา 900 บาทนะครับ องค์นี้ 900 บาทนะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ พี่นะครับ เก่าบ้านๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ <coughs> นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ เป็นเหรียญที่เขาว่ากันว่า นำไว้ใช้เนี่ยจะค้าขายดีนะครับพี่นะ นี่ครับ ผิวม่วงๆเลยนะครับพี่นะ เอา 900 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ นี่เป็นเหรียญเก่าบ้านๆ สึกบ้างนะครับ มีสึกบ้างนะครับ <coughs> นี่เหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับ พัทลุงนะครับ นี่ครับ เหรียญพระอาจารย์นำนะครับพี่ๆ สวยมากครับพี่นะ เหรียญพระอาจารย์นำนี้เอา 800 บาทนะครับ 800 บาท <coughs> เหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยปี 17 เนื้อนวะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะครับ ปี 2517 นะครับ นี่ครับ พระเกจิทางภาคเหนือนี่ปลุกเสกหลายท่านเลยนะครับ มีหลวงปู่แหวน หลวงพ่อเกษมนะครับ ปลุกเสกเยอะเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยครับพี่นะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ <coughs> มีโค้ดอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ เอา 800 บาทนะครับ เนื้อนวะนะครับ <coughs> ต่อมาองค์ที่ นี่ครับ องค์นี้แล้วกันนะครับนะ จำเบอร์ไม่ได้นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับพี่นะ เหรียญรุ่นหนึ่ง อาแปะโรงสีนะครับ รุ่นแรกนะครับพี่ๆ เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค้าขายนะครับ ความมั่งคั่งนี่ต้องเหรียญนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นยันฟ้าประทานครับ ยันฟ้าประทานพรนะครับ ปี 19 นะครับ ปทุมธานีวัดศาลเจ้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับอาแปะนะครับค้าขายดีมากเลยครับพี่นะ นี่ครับเอา 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่ครับ <coughs> ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะบ้านๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบ้านๆเลยนะครับพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ๆ เอา 1,000 บาทนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเทวดาเล่นดินนะครับหลวงปู่สวงนะครับ นี่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ พระเก่าเก็บแดงๆเลยนะครับสีแดงๆเลยครับพี่ เนี่ยครับเป็นรุ่นแรกนะครับ เทวดาเล่นดินนะครับหลวงปู่สวงนะครับ สวยเลยครับพี่ๆ <coughs> อันนี้เอา800 บาทนะครับปู่สวงนะครับ ต่อมาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับเนื้อฉ่ำๆเก่าๆเลยครับโอ้โหดูครับพี่ นี่ครับมีเส้นผ้าอาสนะด้วยนะครับเนี่ย เก่าๆเลยครับด้านหลังเนี่ยมีรอยแยะนะครับ <coughs> นี่ ด้านหลังมีรอยแยะเลยครับเห็นไหม นี่ครับ เน่าๆเลยครับเนื้อครับพี่ดูครับโอ้โหดูครับพี่ อันนี้เอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับองค์นี้ สวยๆเลยครับ ต่อมาวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับ ดูครับโอ้โหดูครับพี่ เก่าๆบ้านๆดูง่ายมากเลยนะครับพี่องค์นี้ครับ ดูมวลสารนะครับโอ้โหดูครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ มวลสารตุ๊บตับเลยครับพี่ นี่ครับ ครับสวยๆเลยครับพี่นะเอา 1,500 บาทนะครับตรงนี้ครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับอันนี้เป็น แซยิดหลวงปู่ภูนะครับพี่ลงกุนะครับ โอ้โหอันนี้ลงกุนะครับ ครับดูครับ คาบกุก็จะเหมือนบางขุนพรหมนะครับเพราะว่า ดินเนี่ยอยู่ใน พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับการลงกุอะไรเนี่ยครับมวลสารอะไรก็ใกล้เคียงกับวัดระฆังนะครับ นี่เป็นปู่ภูนะครับพี่ ลงกุนะครับ เก่าๆเลยครับพี่นะครับเอา 1,000 บาทนะครับปู่ภูนะครับ <coughs> ต่อมาครับเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับพระบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้จะน่าจะเป็นเหรียญที่หลุดโค้ดนะครับพี่นะ จังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ เอา800 บาทนะครับ <coughs> นี่ครับมาพร้อมกันเลยครับรูปหล่อปู่ทิมนะครับพี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆมีคราบน้ำทองมีผิวสาแดงๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับดูดิโหดูครับ สวยๆบ้านๆเลยครับ นี่ด้านล่างนะครับเห็นไหม <coughs> นี่ครับ คู่กันเลยนะครับรูปหล่อเอา 1,200 บาทนะครับ ต่อมานี้เป็นล็อกเก็ตนะครับพี่หลวงปู่ทิมนะครับพี่โอ้โหคมมากชัดมากเลยครับพี่ดูครับ คมชัดมากครับพระเก่าบ้านๆเก่าเก็บเลยครับพี่ดูตัวยันตัวหนังสือนะ ดูความสวยความคมของฉากล็อกเก็ตดิพี่ โอ้โหดูครับล็อกเก็ตปู่ทิมนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนเขาลงรักมานะครับเนี่ยลงรักลง มวลสารรักมานะครับเนี่ย ล็อกเก็ตปู่ทิมเอา 1,200 บาทนะครับ <coughs> ต่อมานะครับตรงนี้เป็นพ่อเดิมนะครับ พ่อเดิมห่วงเชื่อมนะครับ ข้างกระบอกหนังสือตรงนะครับ นี่ครับ เอา700 บาทนะครับ700 บาท ต่อมาเป็นเหรียญ เจ้าพ่อพระการลพบุรีนะครับ เหรียญเจ้าพ่อพระการลพบุรีนะครับ <coughs> นี่ครับเอา500 บาทครับองค์นี้ครับ ต่อมาหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เป็น <coughs> ปี05ค้างขีดนะครับนี่เห็นไหม นี่คางจะมีขีดเห็นไหมครับนี่ ใต้ริมฝีปากเนี่ยเป็นก็เรียกว่าบล็อกคางขีดนะครับ คางขีดหลังเสาอากาศนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าบล็อกคางขีดนะครับพี่นี่ครับ <coughs> มีเส้นสายฝนวิ่งทะลุมาแล้วเห็นไหมครับ บล็อกคางขีดนะครับ หลังเสาอากาศนะครับ เอา800 บาทครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นปี05หลังหนังสือนะครับ บล็อกเสาอากาศนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ เรียกว่าหน้าตัวทอนะครับ เดิมๆเลยพี่นะพระบ้านๆเลยพี่ดูคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะครับ นี่เป็นหน้าตัวทอนะครับ ดูพระดูผิวดูความเก่าให้ออกนะครับ เห็นไหมครับ นี่เสาอากาศปู่ทวดนะครับ เอา800 บาทนะครับ <coughs> องค์ต่อมาครับเป็นปู่ทวดนะครับ นี่ ปู่ทวด ปี05นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้หลังวอจุดนะครับ นี่ หัวแหวนหัวจะเป็นจุดนะครับเห็นไหม แล้วมีเส้นสายฝนคมๆวิ่งลงมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมีเส้นสายฝนวิ่งคมๆมานะครับ <coughs> ปู่ทวดนะครับ อันนี้นะครับ หลังหนังสือ หน้าตัวทอนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหลังหนังสือหน้าตัวทอเหมือนกันนะครับ หน้าตัวคอหลังก็จุดนะครับเห็นไหมจุดนี้ นี่ได้มาบ้านๆเลยนะครับ พี่ดูดิ ผิวเดิมๆเลยครับ บ้านๆเก่าๆเลยครับ นี่ดูเลยพี่เก่าๆบ้านๆสวยเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับเดิมๆเลยครับพี่ <coughs> เอา800 บาทนะครับ ต่อมาครับอันนี้ครับ นี่ สวยนะครับเนี่ยตาลึกคมชัดเลยครับ หน้าตัวทอนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหลังวงเดือนนะครับ หน้าตัวทอหลังวงเดือนนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยวงเดือนนะครับ หน้าตัวทอหลังวงเดือนนะครับพระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> เอา800 บาทนะครับ ต่อมาปู่ทวดพระรอดนะครับปี97นะครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆนะครับคราบ ว่านต่างๆเนี่ยขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ พระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ2497พิมพ์พระรอดนะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาครับเหรียญพ่อโตนะครับ นี่เหรียญพ่อโตนะครับเดิมๆบ้านๆเลยนะครับพี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับพ่อโตนะถ้าจำไม่ผิดนี่พ่อโต บางพีนะถ้าจำไม่ผิดนะพี่ เมื่อก่อนแรงๆนี่ขายได้ 2-3 พันเลยนะพี่เนี่ย เคยขายอยู่นะเมื่อก่อนเคยขายอยู่ขายได้ 2-3 พันเลยนะพี่ตรงนี้นะ นะครับเอา 1,200แล้วกันนะองค์นี้เอา 1,200แล้วกันนะครับ เนี่ยครับเอา 1,200นะ เมื่อก่อน 3-4 ปีที่แล้วเคยขายได้ 2-3 พันนะเนี่ยพี่นี่ครับเอา 1,200นะครับดูง่ายตรงนี้ <coughs> ต่อมาครับ อันนี้พ่อแดงโบสถ์ลั่นนะพี่นะโบสถ์ลั่นพ่อแดงนะครับ ภาพสึกๆหน่อยนะครับพี่ สภาพสึกหน่อยนะครับพ่อแดงโบสถ์ลั่นนะครับ กับหลวงพ่อเจริญนะครับ คำว่าปลุกเสกกันโบสถ์ลั่นเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่โบสถ์ลั่นเลยนะครับ สวยเดิมๆนะครับพระเก่าเดิมๆเลยครับพี่เอา 1,000 บาทนะครับโบสถ์ลั่นนะครับ ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเก่าเก็บ อายุ100 กว่าปีพี่101 ปี พระอยู่ในสภาพนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับอายุ101 ปีอะพี่เนี่ย2466อ่ะ <coughs> เนี่ยสภาพนี้ก็โอเคแล้วนะ ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่นินวัดตึก สมุทรสาครนะครับ เป็นเหรียญวัดตึกนะครับ หลวงปู่นินนะครับ นี่ครับ พระจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย หลวงปู่นินวัดตึกนะครับ สมุทรสาครนะครับ เก่าๆบ้านๆดูง่ายเลยครับ เดิมๆเลยพี่นะครับ เอา800 บาทนะครับ <coughs> ต่อมาครับปิดตาสามเกอนะครับ เนื้อออกทางสำริดนะครับ ปิดตาสามเกอนะครับสามพี่น้องเลยนะครับ สามเพื่อนเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าสามเกอเนี่ยคือ เกอก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่นะครับเนื้อออกสำริดนะครับ ปิดตาสามเกอเอา1,000 บาทนะครับ แล้วก็วัดพนมลอกพ่อเดิมปลุกเสกนี่เหลือ2องค์นะครับพี่เหลือองค์นี้ครับองค์ที่1นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับองค์ละ1,300นะครับ เหลือองค์นี้นะองค์ที่1นะครับนี่ครับดูช้าๆนะครับ นี่ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ สภาพ ไม่ค่อยสวยนะครับ นะเพราะว่า <coughs> ทางวัดนี่เขาก็ขัดเอาสวยๆปล่อยไปแล้วนะอันนี้ถือว่าไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่สวยนะที่นี่คือหน้าไม่ค่อยติดนะครับ แต่ว่าพระเนี่ย นะครับเป็นพระที่ผิวเดิมนะครับพระออกจากกุมาก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ นี่ครับ1,300 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับ นี่ครับองค์ที่2นะครับ <coughs> องค์ที่2นี้เดิมๆเลยนะครับ นะหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นะครับกุวัดพนมลอกนะครับ เดิมๆเลยครับพี่องค์ที่2นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพแบบว่าช้ำๆหน่อยนะพี่นะ สภาพช้ำหน่อยนะครับพี่ นี่เหรียญนี่ทะลุจากด้านหน้ามาด้านหลังเลยนะครับเห็นไหม เหรียญเก่าอ่ะพี่ นี่ครับเหมือนมันเก่าอะครับ เอา600 บาทแล้วกันนะพี่นะ ต่อมาครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ เหรียญนี้เอา 1,300 บาทนะครับ เหรียญสวยเทพๆเลยครับตรงนี้ครับ เหรียญสวยเทพเลยครับพี่นะครับ ผิวแดงวันเทศนะครับ เนื้อผิวทองเหลืองนี่เหลืองอมเขียวเลยนะครับ สวยจัดเลยนะครับ ผิวสวยเทพเลยครับแบบนี้นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยออกเขียวอมเหลืองนะครับ มีสาทองเหลืองอยู่ด้วยเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าผิวสวยผิวเทพเลยครับ แบบนี้ครับ เอา 1,300 บาทนะครับ <coughs> ต่อมาครับจอบใหญ่พ่อเงินนะครับ อันนี้ผิวเนี่ยจะออกดำๆนะครับนะจะออกดำๆนะครับ นี่ออกดำๆนะ ผิวยังไม่เปิดเลยนะครับ ผิวยังดำอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เอา 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ตาพระอาทิตย์คมๆเลยนะครับ เห็นไหมนี่พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับนี่ครับ นี่เอา 1,200 บาทนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเคยเห็นแล้วนะ อันนี้เป็น100 ปีวัดระฆังพิมพ์คะแนนนะครับสมเด็จ100 ปีพิมพ์คะแนนนะครับ เป็นเนื้อมวลสารของสมเด็จโตนะครับเนี่ยครับ เป็นออกปี 15นะครับ ปี 15 100 ปีนะครับนะองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ นี่มีองค์นี้ด้วยนี่ครับเป็นแผ่นปั๊มนะพี่นะ แผ่นปั๊มสมเด็จโตพรหมรังสี วัดเกตชัยโยนะครับนะวัดเกตชัยโยนะครับ อ่างทองปี 2521นะครับ ปี 21นะครับ นี่มีแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ พี่นะเนี่ยแป้งเดิมๆเลยครับพี่เนี่ย สมเด็จโตนะเป็นแผ่นปั๊มนะพี่นะนี่แผ่นปั๊มสมเด็จโตนะครับ ความกว้างนะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับเนี่ยจากเนี่ยถึงเนี่ย20นะครับ จากนี่ถึงนี่ประมาณ15 เซนนะครับ15 คูณ 20นะครับนะ นี่แผ่นปั๊มนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นแผ่นปั๊มแบบนี้เลยนะครับปี 21นะครับพี่นะปี 21วัดเกตชัยโยนะครับ เอา 1,200 บาทนะครับ เอาไว้ไปติดบ้านดีมากเลยนะครับพี่นะครับนี่นะครับ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ